ญี่ปุ่นเนี่ยแค่ได้นึกถึงก็มีความสุขแล้วนะครับ สำหรับผมเนี่ยมันคือประเทศที่มีความผูกพันตั้งแต่เด็กเลยจริงๆ ไม่ว่าจะ culture อาหารการกิน การแต่งกาย ล้วนแต่ได้รับอิทธิพลมาจากญี่ปุ่นทั้งนั้นในตลอดช่วงชีวิตที่เติบโตมา และแน่นอนนะครับ การได้ไปเยือนประเทศญี่ปุ่นที่เป็นเหมือนบ้านของหัวใจนี้ ก็เหมือนเติมเต็มความหมายชีวิตของผมได้ดีทีเดียวเลยล่ะครับ รอบนี้นะครับ การกลับไปที่ซัปโปโรณแผ่นดินฮอกไกโดเนี่ย ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นรอบที่สามแล้วนะครับที่ได้กลับไป ซึ่งรอบนี้เนี่ยพิเศษตรงที่ผมจะได้ใช้เวลานับสิบกว่าวันที่เมืองซัปโปโรนี้กับภรรยาและรุ่นพี่ที่เคารพทั้งสองท่านครับ เป็นทริปที่วางแผนกันมานานนับปี เพียงเพราะว่ามีสารตั้งต้นนะครับที่คุยกันเล่นๆว่าเราเนี่ยก็ชอบกินอิซากายะกัน ชอบเบียร์ซัปโปโรสดๆ อาซาฮิเย็นๆ ยากิโทริหอมๆ ทำไมเนี่ยเราไม่ไป enjoy กันที่ญี่ปุ่นบ้างล่ะครับ นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ทริปนี้เนี่ยเกิดขึ้นมานั่นเองครับ โดยตลอดทั้งทริปนะครับ เราจะพักกันอยู่ที่โรงแรม Hotel Nest นั่นเอง สามารถเข้าถึงได้ง่าย มีสถานีรถไฟใต้ดินโอบข้าง เดินทางจาก airport ไม่ยากเกินไปครับ ที่เราพักที่เดียวกันเพราะว่าต้องการความสบายในการเคลื่อนตัวนั่นเอง เราเนี่ยจะได้วางแผนเดินทางกันแบบวันต่อวันแบบใยแมงมุมนั่นเองครับ ไม่ต้องเสียเวลาขนย้ายกระเป๋าบ่อยๆ ซึ่งก็ตอบโจทย์จริงๆครับ สำหรับการเดินทางมาสนามบินนะครับ ใครเนี่ยที่ขับรถนะครับ แนะนำให้มาจอดที่ลานจอดรถแยกนะครับ สำหรับจอดรายวันนานๆหรือรายสัปดาห์ เป็นลานจอดรถที่อยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิเลยครับ มีรถบัสมารับส่งถึงอาคารท่าอากาศยานเลยนั่นเอง ค่าจอดรถเนี่ยจะตกวันละประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับอาคารจอดรถที่วันละ สองร้อย กว่าบาทเนี่ยก็ถือว่าประหยัดไปได้เยอะเลยจริงๆ ใครที่เข็ดกับการมาต่อคิวรอแท็กซี่หรือ Grab นะครับ ในวันขากลับก็ แนะนำเลยครับ ยอมกัดฟันเสียตังค์นิดนึงครับ สบายใจกว่า และใครที่มีบัตรเครดิตต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมเช็คสิทธิ์นะครับ พวกเลาส์ต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปใช้สิทธิ์ได้ อันนี้ก็ต้องขอบคุณภรรยาด้วยนะครับ คุณนายเนี่ยสมัครบัตรเครดิตไว้เยอะเลย ผมเนี่ยเลยมีสิทธิ์ได้เข้าไปใช้บริการด้วย และถ้าใครจองบัตรผ่านพวกแอป Booking Trip หรือว่า Traveloka นะครับ ก็ลองเช็คสิทธิ์ดูนะครับ บางทีเนี่ยเขาจะมีสิทธิ์ในการใช้เลาส์ในสนามบินได้นั่นเองครับ เที่ยวบินที่ผมไปเนี่ยการบินไทย รอบนี้ได้มีโอกาสนั่งรถไฟในสนามบินมาขึ้นเครื่องด้วยนะครับ ก็ใหญ่แล้วก็อลังการมากครับ เป็นท่าขึ้นเครื่องตึกใหม่นั่นเอง ขาวๆโล่งๆ คนน้อยๆดี มีเลาส์แล้วก็โชคดีมากที่เที่ยวบินที่ผมบินเนี่ย เป็นเที่ยวที่สภาพอากาศแปรปรวนเนี่ยค่อนข้างเบาบางนะครับ ถึงขั้นน้อย ส่วนตัวเนี่ยก็คือผมเนี่ย panic มาจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับ ตอนต้นปีที่ผ่านมา ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมก็คิดอยู่เหมือนกันนะว่าทริปเนี่ยมันจะล่มไหม เพราะผมเนี่ย panic มากเลยล่ะ เวลาขึ้นที่สูงนะครับ หรือมีอะไรมา trigger เนี่ยก็หวั่นไหวอยู่เหมือนกันครับ ซึ่งก็ขอบคุณกัปตันนะครับที่ขับมาได้นิ่มมาก ไม่ได้หล่นหลุมอากาศเยอะหนักๆนะครับ ใครที่เช็คอินออนไลน์เนี่ยก็อย่าลืมรีบจองที่นั่งดีๆกันนะครับ หรือตอนซื้อตั๋วเนี่ยก็จัดที่นั่งที่คิดว่าจะสบายใจที่สุดครับผม และแล้วเวลาที่รอคอยนะครับก็มาถึงครับ เรามาถึงสนามบินนิวชิโตเซะซัปโปโรที่ฮอกไกโดแล้วนะครับ วันที่ถึงเนี่ยอากาศก็บริสุทธิ์ อุณหภูมิก็เย็นสบาย แสงแดดที่ถ่ายรูปเนี่ย ถ่ายยังไงก็สวยครับ เมืองแห่งความสงบที่เต็มไปด้วยบรรยากาศอบอุ่นหัวใจ รู้สึกดีทุกครั้งที่ได้มาจริงๆครับ เมืองซัปโปโร การเดินทางทั้งทริปนะครับ ในปาร์ตี้นั้นเนี่ยคุยกันว่าเราจะทำการแลกบัตรคิทากะนะครับ ซึ่งสามารถกดได้ที่ตู้สถานีเลย มีเมนูภาษาอังกฤษรองรับครับ โดยจะเติมไว้ทั้งหมด หนึ่งหมื่น เยนนะครับ หรือประมาณ สองพัน นะครับ จากประสบการณ์ตลอด สิบ กว่าวันเนี่ย เดินทางแบบไม่อั้นนะครับ รวมถึงเส้นทางไปกับสนามบิน เอาอยู่ครับ ทั้งหมดเนี่ยก็สามารถกดเติมตังค์ได้ที่หน้าตู้เช่นกันครับ มันจะขึ้นว่าให้เราเนี่ยกดชาร์จบัตรนะครับ เติมเงินเข้าไปในบัตรครับ ไม่ยุ่งยากครับ สะดวกดี พอถึงโรงแรมนะครับ ผมก็ไปวางกระเป๋าที่โรงแรม Hotel Nest นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปเดินหาอะไรกินครับ เพราะหิวมาก เดินทาง flight กลางคืนถึงตอนเช้าสายๆครับ กว่าจะวางกระเป๋าเนี่ยก็เที่ยงพอดี เลยเดินดุ่มๆนะครับ มาเจอร้านโซบะนะครับ เลยสั่งโซบะเทมปุระมา อร่อยแบบสดชื่นมากครับ เส้นเนี่ยมันเหมือนทำมาจากเผือกหรือมันนะ มีความนุ่มไม่หนึบเกินไป แต่กินง่ายแล้วก็ซึมซับรสชาติของน้ำซุปได้ดีทีเดียวครับ เป็นการเริ่มทริปที่สวยงามมากๆเลยครับ จากนั้นเนี่ยก็แวะไปตึกโนเบสะนะครับ แป๊บหนึ่งครับ จะบอกว่าเนี่ยมันคือสวรรค์ของเหล่าเกมเมอร์ และคนชอบกาชาปอง หรือว่าสะสม figure มากเลยนะครับ feel เนี่ยเหมือนตึกเมกาสะพานเหล็กบ้านเราครับ แต่ของเนี่ยดีกว่าเยอะครับ หน้ามือหลังมือเลยทีเดียว แต่ก็ต้องอั้นไว้ก่อนครับ เพราะว่าไม่ใช่วันช้อปปิ้งครับ ผมกับภรรยาเนี่ยเลยเดินทางไปร้านกาแฟโนดนะครับ ทางเข้าเนี่ยจะอยู่ภายในตึกดูลึกลับมาก feel เนี่ยจะเหมือน hidden cafe ต้องเปิดประตูเหมือนบ้านคนเข้าไปนะครับ กาแฟเนี่ยจัดว่าดีเยี่ยม บรรยากาศสงบ ไฟเหลืองๆสลัวๆ เข้ากันกับได้ดีผู้คน แล้วก็เครื่องดื่มเลยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการมาเจอกันครบทีมนะครับของสมาชิกในทริปนี้ด้วย เป็นการเริ่มทริปที่สมบูรณ์แบบเลย หลังจากนั้นเนี่ยเราจึงเดินทางไปเช็คอินที่โรงแรมนะครับ พอได้เวลาบ่ายสามแล้วพอดี ห้องที่ได้เนี่ยคือชั้นบนสุด ซึ่งก็ใหญ่พอควร มีอ่างแช่น้ำ ห้องน้ำกับสุขาแยกกัน สะดวกดีครับ เครื่องซักผ้าก็มีให้พร้อมนะครับ เป็นของส่วนกลาง ครบจบในที่เดียวเลย หลังจากนั้นเนี่ยมื้อเย็นนะครับ ก็แน่นอนครับ ได้เวลาของซัปโปโรสดๆเย็นๆที่เราเนี่ยตามหาเฝ้ารอกันมานาน สดชื่นจริงๆครับ ไม่เหมือนที่ไทยเลย แต่ก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่าเขาเจอที่นี่เนี่ยอิซากายะยังคงเป็นร้านอาหารสถานที่ที่สามารถสูบบุหรี่ได้ในร้านอาหาร ใครที่ไม่ชอบเนี่ยก็ต้องทำใจหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครที่ยังสูบบุหรี่อยู่จะพบว่าเมืองซัปโปโรเนี่ยคือสวรรค์ของสิงห์อมควันเลยทีเดียว โคตรจะฟินเลยล่ะครับ แต่ก็เสียดายนะครับที่ผมเนี่ยเลิกสูบบุหรี่มาได้ปีกว่าแล้ว ใครจะทานร้านอาหารไหนเนี่ยลอง research กันก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรครับ เดินเล่นไปเรื่อยๆ ผมเนี่ยก็ได้เครื่องดนตรีมาชิ้นหนึ่งจากดองกี้แถวซอยทานุกิโคจิมาครับ เป็นแหล่งช้อปปิ้งซอยลึกๆยาวๆ กินตลอดช่วง ห้าหก บล็อก ช่วงตึกนะครับของผังเมือง เรียกว่าใจกลางสำคัญของย่านซัปโปโรก็ว่าได้ในการท่องเที่ยว ซึ่งก็จบนะครับสำหรับวันแรกนี้ประทับใจสุดๆไปเลยนะครับ แล้วมาดูมาพบกันอีกทีนะครับในวันที่สองนะครับ ใครมีคำถามอะไรลองคอมเมนต์ทิ้งถามไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ